ตามสัญญาค่ะ วันนี้แม่นันจะพามาดูเบื้องหลังความอร่อยของขนมโบราณต่างๆ ใช่แล้วค่ะ แม่นันจะพามาดูวิธีการโม่แป้งถั่วเขียวแบบโบราณที่สุด ไม่ได้โม่ด้วยเครื่อง โม่ด้วยสองมือคนสูงอายุนี่แหละค่ะ ที่เห็นในหม้อนี่คือถั่วเขียวต้ม อากิมตื่นมาต้มตั้งแต่ตี 4 ตี 5 โดยการนำถั่วเขียวมาต้มจนขึ้นอืดเลย ถั่วเขียวขึ้นอืดหม้อนี้คือตัวตั้งต้นของการทำแป้งถั่วเขียว แม่นันมาถึงก็เห็นอากิมกำลังนั่งยองๆอยู่กับพื้น กำลังทำอะไร มาดูกันค่ะ อากิมกำลังนำถั่วเขียวที่ยังอุ่นๆในหม้อนะ ลงไปซาวในตะกร้า แม่นันขอเรียกวิธีการนี้ว่าการโม่ละกันนะคะ อากิมจะใช้สองมือนี่แหละค่ะ โม่ตัวเม็ดถั่วเขียวให้กลายเป็นเนื้อถั่วเขียวผ่านร่องตะกร้า ในกะละมังเราก็จะเห็นว่ามีน้ำอยู่บ้าง น้ำประมาณครึ่งกะละมัง แล้วอากิมเนี่ยจะค่อยๆตัก อันนี้คือกากถั่วเขียวนะคะ อากิมจะค่อยๆตักถั่วเขียวในหม้อนี้ ลงไปโม่ในตะกร้านี้ เห็นไหมคะว่าอากิมค่อยๆใช้ฝ่ามือถูตัวเม็ดถั่วเขียว เพื่อให้ตัวเปลือกร่อนออกมา ในขณะเดียวกันตัวเนื้อเขาก็จะทะลุลงไปในร่องของตะกร้า เพื่อไปผสมกับน้ำนะ ส่วนเปลือกถั่วเขียวเราจะแยกมาใส่ในหม้อนี้ เราไม่ได้ใช้ กิมก็จะทำขั้นตอนนี้จนกว่าถั่วเขียวต้มในหม้อนี้จะหมด เห็นความอดทนของคนโบราณไหมคะ จนแม่นันต้องขอลงไปช่วยด้วยอีกหนึ่งกะละมัง อย่างนั้นเห็นแล้วแบบว่า โอ้โห อากิมนั่งอยู่ได้ยังไงอะ มันหลังขดหลังแข็งนะคะ มันเมื่อยนะกิม แต่กิมบอกว่าก็เราทำกันมาอย่างนี้มานานแล้วอะ จะให้ไปซื้อสำเร็จรูปอากิมก็ไม่เอา หลังจากโม่แล้วนะ ในกะละมังนี้นะ ก็ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ที่นะคะ จะต้องตักลงมาร่อนในตะแกรงตาถี่ๆนี้ต่อนะ อากิมบอกว่าจะต้องร่อนให้เนื้อถั่วเขียวละเอียดที่สุด เพราะฉะนั้นที่เห็นอยู่บนตะแกรงนี้ก็จะกลายเป็นเปลือกถั่วเขียว ซึ่งเราจะไม่ใช้ แต่ว่าอากิมเขาจะต้องค่อยๆใช้ฝ่ามืออะค่ะ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเพื่อให้ตัวเนื้อตัวน้ำลงไปอยู่ในกะละมังขาวๆข้างล่างนี้เห็นไหมคะ ส่วนข้างบนก็คือตัวเปลือกถั่วเขียวเราจะทิ้งค่ะ ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ กว่าจะได้ทานไส้ของขนมโบราณแต่ละอย่าง เขาถึงบอกว่าคนแก่ชอบวิธีดั้งเดิม ให้ซื้อแบบสำเร็จรูปไม่มีทางค่ะ เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาเคยได้ทานของอร่อยของดั้งเดิมที่พ่อแม่เขาสอนมา มันดีอยู่แล้ว ทำไมจะต้องทำให้เสียรสชาติ บางคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ใช้ตะข่ายร่อนตั้งแต่แรก จะได้ไม่ต้องมานั่งแยกเปลือกถั่วเขียว 2 ตอน 3 ตอน ที่ใช้ตะกร้านี้เพราะว่าตัวตะกร้าค่ะที่มีร่องๆ เขาจะได้มีแรงขัด เวลาเราถูกับตะกร้าเขาจะมีตัวขัดกับมือให้เปลือกออก ถ้าเราใช้ตะแกรงตาถี่ๆมันนุ่มเกินไป ตัวเปลือกก็จะไม่มีอะไรขัด ก็จะทำให้เนื้อออกมายาก หลังจากร่อนผ่านตะข่ายละเอียดยิบแล้วนะคะ เราได้เนื้อล้วนๆที่อยู่ในน้ำแล้วเนี่ย ก็จะนำตัวเนื้อและตัวน้ำตักใส่ในถุงผ้านี้ เพื่อที่จะให้ได้แป้งถั่วเขียวล้วนๆ และเห็นคนที่ตักอยู่ก็คือหม่าม้าเองค่ะ แม่นันบอกว่าแม่นันตักให้ ไม่ต้อง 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 ฉันถนัดกว่า ฉันถนัดกว่า เขาก็จะก้มๆเงยๆทำกันอย่างอยู่อย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็จะเทใส่ในถุงผ้า เห็นไหม ทะมัดทะแมงมากเลยนะคะ มาม่า 70 กว่าแล้วนะ อันนี้แม่นันถ่ายไว้เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อากิมก็จะค่อยๆค่อยๆปิดปากถุงผ้า มาม่าก็จะโกดรีดน้ำออกให้เยอะที่สุด ก่อนที่จะใช้เชือกมัดปากถุงผ้า หลังจากนั้นก็จะมารีดน้ำออกจากถุงผ้าให้หมดนะคะ โดยการหาอะไรหนักๆทับ ไม่ว่าจะเป็นครก ไม่ว่าจะเป็นกะละมังใส่น้ำ พักจนกว่าน้ำจะแห้งให้เหลือแต่ตัวแป้งถั่วเขียวล้วนๆ ที่เห็นในกระทะนี่คือตัวตั้งต้นที่จะทำไส้ต่างๆ ก็คือแป้งถั่วเขียวนั่นเองนะ ไปเนี่ยเดี๋ยวแม่นันจะพามาดูวิธีการทำไส้งาดำ ซึ่งมีส่วนผสมหลักก็คือตัวแป้งถั่วเขียวนี่เอง ใกล้ๆไหว้พระจันทร์แม่นันจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็นความอุตสาหะของคนจีนรุ่นต่อรุ่นหรือยังคะ คือเขาเคยทำมาอย่างไร เขาก็จะทำอย่างนั้น เขามีความรู้สึกว่าขนมต่างๆที่ได้มา มันล้วนได้มาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ แล้วสมัยก่อนไม่มีเครื่องใดๆเลย เขาก็ทำกันมาอย่างนี้ ก็จะคุ้นเคยแล้วก็เคยชินกับวิธีนี้ จะให้เขาซื้อเขาไม่ทำเด็ดขาด เขาจะทำอย่างเงี้ยจนกว่าร่างกายเขาจะไม่ไหว เมื่อนั้นเนี่ยเขาจะพักไปเอง แล้วก็จะไม่ซื้อกินด้วย เพราะมีความรู้สึกว่ามันไม่อร่อยเหมือนกับที่เขาเคยทำ เหมือนกับที่พ่อแม่เขาเคยสอนมา ฉะนั้นคนจีนเป็นคนที่ขยันและอดทนมากที่สุด รุ่นหลังควรดูไว้นะคะ ความอุตสาหะของพ่อแม่มีมากจริงๆค่ะ แม่นันถึงกับบอกมาม้าบอกว่ามาม้าหยุดทำแล้ว แม่นันจะสานต่อ สานต่อในที่นี้คือไม่ได้หมายความว่าแม่นันจะทำต่อนะคะ แม่นันจะเรียนรู้ไว้เพื่อเก็บสูตรต่างๆเหล่านี้ไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้ดูได้เห็นต่อไปค่ะ เพราะว่าแม่นันเสียดาย เสียดายสูตรดีๆเหล่านี้ ซึ่งมันอร่อยมากๆ ใครที่เคยทานเหล็กเต่ากอไส้งาดำของมาม้าเนี่ยรู้เลยว่ามันอร่อยขนาดไหนนะ นี่พูดถึงแค่ไส้เท่านั้นนะคะ ยังไม่ได้พูดถึงตัวถั่วเขียวที่นำมาทำเหล็กเต่ากอนะ ยาวค่ะ ไว้แม่นันจะพามาชมเรื่อยๆค่ะ